สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การ พิมพ์ภาษาไทยนะครับใน ช่องบุ๊คมาร์กในแอป Ts3 นะครับ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วหรือยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เป็นทริคเล็กๆนะครับ เราก็เข้าแอปกันเลยครับ เปิดบุ๊คมาร์กขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะต้องสร้างโน้ตขึ้นมานะครับ สร้างโน้ตขึ้นมาครับ นะครับยกตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ ตัวหนังสือที่ที่ต้องการไว้ในโน้ตเนี่ยครับ ประมาณนี้อ่ะผมของผมได้สร้างมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งตัวภาษาอังกฤษ และภาษาไทย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับ สมมติบรรทัดแรกอะไรนะ label เนี่ย เราจะพิมพ์อย่างนี้ครับ เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ ให้เราลากครับ ไปที่ขอบขอบซ้ายสุดก็ได้ ขวาสุดก็ได้นะครับ ผมเลือกซ้ายสุดนะ คลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ลากมาครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆกด Ctrl บวก C ครับ มันจะเป็นการ Copy ครับ และเรามาคลิกตรงนี้ครั้งหนึ่ง ช่อง Label เนี่ยครับ และเรากดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม V ครับ เห็นไหมครับมันมาเลยครับที่เกินมาคำหนึ่ง เห็นไหมครับ มันมาเลย เห็นไหมครับ เราไม่ต้องพิมพ์ ง่ายไหมครับ อ่า ช่อง address เหมือนเดิมครับ เรามาลากครับ Copy ครับ อ่า เฉพาะบรรทัดนี้นะ เสร็จแล้วกด Ctrl บวกปุ่ม C ครับ อ่าเสร็จแล้วเรามาคลิกตรงนี้ครับ address เนี่ย คลิกครั้งหนึ่ง และเรากดปุ่ม Ctrl ปุ่ม V ครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว อ่า nickname ครับ ของเก่าชื่ออะไร Android ลบทิ้งครับ ผมจะใช้ชื่อของผมครับ เทพ Original อ่า ช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ไปคลิกซ้ายค้างไว้ ลากมาให้ขึ้นแถบสีน้ำเงินอย่างนี้ครับ แล้วก็ปล่อยครับ แล้วเราก็มากดที่คีย์บอร์ดครับ Ctrl บวก C แล้วเรามาคลิกตรงนี้ครับ เนี่ย เรามาที่ช่องของบุ๊คมาร์กเนี่ย มาคลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ และเรากดปุ่ม Ctrl บวก V ครับ เห็นไหมครับ Copy มาเลยครับ เราไม่ต้องพิมพ์ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ